สวัสดีครับ ผมบิ๊กจอน The Kop of พิจิตรนะครับบิ๊กจอน JO2 Official วันนี้นะครับศึกแดงเดือดนะครับที่ สนามโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ เป็นศึกศักดิ์ศรีของระหว่าง ทีมใหญ่แห่งเกาะอังกฤษนะครับ ระหว่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของ หงส์แดงผงาดฟ้าลิเวอร์พูลนะครับ วันนี้ก็จะพบกับกูรูใหญ่นะครับ ที่มาสัมภาษณ์ ให้ทัศนคติเกี่ยวกับ แมนยูลิเวอร์พูลคู่นี้ใครชนะครับมาแล้วครับมาเลยครับมาพบกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลืมปะ เดี๋ยวแป๊บนึงได้เลยครับ อะไรวะ
สวัสดีครับ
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 ชื่ออะไรครับ
ชื่อปัญญากรพิมพาชื่อเล่นชื่อโฟกัสครับ
โอเคครับเป็นหลานของใครครับ
หลานของ บิ๊กจอน The Kop of พิจิตรครับเย้
เย้วันนี้ ขอถามทัศนคติเกี่ยวกับการแข่งขันศึกแดงเดือดวันนี้หน่อยครับ
ผมฟันธงเลยครับว่า ลิเวอร์พูลชนะแน่นอนครับ
โอ้กี่ศูนย์ครับกี่ลูกครับ
0-40 ไปเลยครับ
โอ้โหสุดยอดครับวันนี้ครับทัศนคติของผมหลานผมนะครับเดี๋ยวบิ๊กจอนเดอะคอปนะครับตอนนี้เรียนอยู่เซนคาเบียนนะครับ เป็นผู้พิการทางสายตานะครับก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปเกี่ยวกับหลานผมให้ทำเรื่อยๆนะครับสุดยอดครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ